ณ โรงเรียนสามัคคีวิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้จัดการประชุมเพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้
สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่าน วันนี้ดิฉันต้องขออนุญาตรบกวนเวลาของทุกคนนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มสาระของเราจะจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้ มีใครจะเสนอกิจกรรมใหม่ๆ เพิ่มเติมจากปีที่แล้วไหมคะ
เอ่อดิฉันขอเสนอให้มีการจัดแข่งขันการโต้วาทีค่ะ ก็คิดว่าการโต้วาทีมันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเกี่ยวกับทักษะการคิดนะคะ แล้วก็เด็กก็จะได้เอ่อฝึกปฏิภาณไหวพริบหาเหตุผล แล้วก็ฝึกการพูดด้วยค่ะ
แล้วคุณครูท่านอื่นล่ะคะ มีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง เห็นด้วยไหมคะ
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าในการแข่งขันโต้วาทีเราต้องกำหนดหลักเกณฑ์การตัดสินให้มีความชัดเจน เพื่อผลที่ออกมาจะได้ถูกต้องแม่นยำ และก็น่าจะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้นะคะ ข้อแรกก็คือวัตถุประสงค์ของกิจกรรมจะต้องมีความชัดเจน คือต้องให้นักเรียนเนี่ยพูดโต้วาทีตามหลักการพูดอย่างอย่างถูกต้อง ข้อสองก็คือกระบวนการประเมินผลเนี่ยจะต้องมีระบบที่ชัดเจน เราจำเป็นจะต้องวางแผนล่วงหน้า เพื่อเตรียมเครื่องมือให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะ และข้อสามเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินผลก็ต้องมีความชัดเจนด้วยค่ะ และข้อสี่เราจะต้องมีการประเมินคุณภาพและประสิทธิภาพของเครื่องมือค่ะ
ค่ะ ดิฉันคิดว่าแบบการประเมินในการโต้วาที อยากให้พวกเราเนี่ยลองมาช่วยกันออกแบบดีไหมคะ พอออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหาคุณภาพและประสิทธิภาพของแบบประเมินนี้กันเลยนะคะ พวกเราทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้กันอยู่แล้ว เราคงไม่ต้องใช้การหาค่าความยากง่ายค่าอำนาจจำแนกนะคะ
ค่ะพี่คิดว่านอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะ เทคนิคของการนำเครื่องมือไปใช้เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่สามข้อก็คือ ข้อแรกเนี่ยต้องใช้ให้ถูกต้อง กรณีของแบบประเมินการพูดโต้วาทีเนี่ยเป็นแบบประเมินการพูด เราก็ต้องมีเกณฑ์วัดทักษะการพูดอย่างชัดเจน ส่วนข้อที่สองก็ต้องใช้เครื่องมือให้ตรงตามวัตถุประสงค์ และข้อสามก็คือใช้ได้สะดวก
ใช่แล้วค่ะครูจู ก็การประเมินผลนะเป็นการรอบรู้หลายด้าน คุณครูนกช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ในฐานะที่คุณครูเคยไปอบรมกับเรื่องการประเมินผลมา
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ การประเมินผลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าการประเมินผลเกี่ยวข้องกับความรอบรู้หลายด้านนะคะ เอ่อ เช่น เทคนิคการประเมินผล ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยการใช้วิธีวัดผลแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบ แบบสังเกต แบบสอบถาม นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือวัดผลแบบอื่นๆอีก แล้วเครื่องมือแต่ละประเภทก็จะมีวิธีการสร้างที่แตกต่างกันนะคะ เราซึ่งเป็นผู้สร้างเครื่องมือจึงจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความรู้ในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างดีนะคะ จึงจะสามารถสร้างเครื่องมือวัดผลได้ตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ ข้อต่อไปก็คือเอ่อมีความรอบรู้ในด้านของผลสัมฤทธิ์ทางด้านความรู้ เครื่องมือวัดผลจะเกี่ยวข้องกับความรู้ที่ผู้เรียนได้ศึกษา โดยเฉพาะแบบทดสอบนะคะ จะต้องสร้างให้ครอบคลุมเนื้อหาความรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนมา เพื่อนำไปทดสอบความรู้ และผลของการทดสอบจะแสดงให้เห็นผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยนะคะ ส่วนการประเมินผลการโต้วาที เราก็ต้องสร้างให้ครอบคลุมทุกประเด็นของการโต้วาทีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีในเรื่องของการพัฒนาความคิด เพราะว่าการพัฒนาความคิดความคิดก็เป็นการประเมินผลเกี่ยวข้องกับการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาความคิดด้วยนะคะ การประเมินผลนะคะ
ขอบคุณครูนกนะคะ มีคนอื่นมีใครที่คิดจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ดิฉันขอ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็อย่างนี้ก็แสดงว่าเครื่องมือวัดผลประเมินผลที่เรา จะใช้ในการโต้วาทีเนี่ย แสดงว่าเราต้องนำไปหาประสิทธิภาพด้วยใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแบบประเมินที่สร้างขึ้น เพื่อที่จะจะประเมินการพูดโต้วาที ดังนั้นเราก็ต้องหาประสิทธิภาพโดยผ่านผู้เชี่ยวชาญ โดยพวกเรานี่แหละค่ะ จะเป็นผู้พิจารณา
อ๋อแสดงว่าการประเมินผลก็เป็นวิถีทางที่เป็นระบบนะสิคะ เท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ยนะคะ การประเมินเนี่ยมันก็จะมีสองลักษณะนะคะ อ่าอย่างแรกก็คือการประเมินผลที่เป็นวิถีทางสู่การสิ้นสุด ดิฉันคิดว่าก็คงจะประมาณว่าเอ่อเป็นผลการตัดสินเมื่อสิ้นสุดการศึกษาอาจจะเป็นรายเทอมรายปีนะคะ ส่วน ลักษณะที่สองก็คือเป็นการประเมินผล การประเมินผลเป็นวิถีทางที่ไม่สิ้นสุด หมายถึงว่าเมื่อผู้ประเมินพบ ข้อบกพร่องต่างๆของผู้รับการประเมินเนี่ย ข้อบกพร่องเหล่านั้นก็จะได้รับการบันทึกแล้วก็แก้ไขข้อข้อบกพร่องต่อไป นะคะ แสดงว่าแบบประเมินที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเป็นแบบประเมินที่เป็นวิถีทางที่ไม่สิ้นสุดใช่ไหมคะ
คุณครูตุ้ยเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วเรามาเริ่มสร้างแบบประเมินการพูดโต้วาทีกันเลยนะคะ ถ้าเราจะกำหนดคะแนนสักยี่สิบคะแนนเนี่ย คุณครูท่านใดจะนำเสนอก่อนคะ
หนูก่อนก็ได้ค่ะ หัวข้อการประเมินในการพูดโต้วาทีนะคะ น่าจะมีในเรื่องของการแปรยติ ให้น้ำหนักไว้สักสามคะแนนดังนี้นะคะ คะแนนสามคะแนนเนี่ยคือดีมาก แปรยติได้ตรงประเด็น ยกเหตุผลประกอบให้คล้อยตามได้ชัดเจน และคะแนนสองคะแนนนะคะ ก็คือดี แปรยติได้ตรงประเด็น ยกเหตุผลประกอบให้คล้อยตามได้ และคะแนนหนึ่งคะแนนก็คืออ่าไม่สามารถแปรยติได้ตรงประเด็นนะคะ
ก็แสดงว่าคะแนนจะลดหลั่นกันลงมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันขอเสนอว่าน่าจะประเมินในหัวข้อการเสนอประเด็นใหม่ และหักล้างโต้แย้งของอีกฝ่าย ในหัวข้อนี้น่าจะให้น้ำหนักคะแนนเป็นสี่คะแนน เพราะมีความสำคัญ
เอ่องั้นก็เชิญเอ่อคุณครูเล็กนะคะ ช่วยชี้แจงรายละเอียดน้ำหนักให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ คะแนนสี่คะแนนเนี่ยจะเป็นคะแนนที่ดีมาก แล้วก็มีการนำเสนอประเด็นเหตุผลชัดเจนดีมาก หักล้างประเด็นของอีกฝ่ายครบทุกประเด็น คะแนนสามคะแนนดีนะคะ การนำเสนอประเด็นเหตุผลชัดเจน หักล้างประเด็นของอีกฝ่ายได้ครบทุกประเด็น
คะแนนสองคะแนนเป็นเป็นคะแนนที่พอใช้ เป็นการนำเสนอประเด็นเหตุผลชัดเจน คะแนนหนึ่งปรับปรุง การนำเสนอประเด็นเหตุผลไม่ชัดเจนหักล้างประเด็นของอีกฝ่ายไม่ได้ค่ะ
ค่ะก็ขอเสนอเพิ่มนะคะ ในเรื่องของสำนวนภาษาที่ใช้ในการพูดที่ถูกต้องตามหลักการของภาษาเนี่ย การเรียบเรียงประโยคจะต้องถูกต้องชัดเจนตามหลักของการพูด เราน่าจะให้คะแนนไปที่สี่คะแนนอย่างนี้นะคะ คะแนนสี่เนี่ยเป็นคะแนนดีมากเนี่ยน่าจะเป็นถ้อยคำสำนวนต้องถูกต้อง มีความสุภาพสละสลวยสื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เหมาะกับระดับผู้ฟัง ส่วนในคะแนนสามคะแนนเนี่ยอยู่ในระดับดีเนี่ยนะคะ สำนวนภาษาเนี่ยแค่สุภาพสละสลวยใช้เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีจุดที่ไม่เหมาะสมเอาแค่สองแห่งก็พอนะส่วนคะแนนสองคะแนนเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ถ้อยคำก็สุภาพสละสลวยใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมเนี่ยไม่เกินสี่แห่ง นะส่วนคะแนนลำดับสุดท้ายเนี่ยเป็นปรับปรุงถ้อยคำสำนวนภาษาจะต้องไม่สื่อความหมายไม่เหมาะกับเรื่องแล้วก็ไม่เหมาะกับผู้ฟังค่ะ
กระผมคิดว่าน่าจะประเมินในหัวข้อศิลปะการพูดด้วยนะครับ หมายถึงว่าท่วงทำนองในการพูดนะครับ เป็นจังหวะชัดเจน น้ำเสียงน่าฟัง จะมีน้ำหนักสี่คะแนนนะครับสี่ระดับนะครับ ดังนี้ครับ ระดับคะแนนก็คือเริ่มระดับสี่นะครับ ก็คือหมายถึงดีมาก ท่วงทำนองในการพูดเนี่ยเป็นจังหวะชัดเจนนะครับ น้ำเสียงนุ่ม น่าฟัง ชวนติดตาม คะแนนระดับสามนะครับ หมายถึงดี ท่วงทำนองในการพูดเป็นจังหวะ น้ำเสียงนุ่ม น่าฟัง ระดับคะแนนสองนะครับ พอใช้ท่วงทำนองในการพูดเป็นจังหวะชัดเจน ส่วนระดับคะแนนหนึ่งก็คือปรับปรุง ท่วงทำนองในการพูดนะครับ ไม่เป็นจังหวะตะกุกตะกักไม่น่าฟังครับ
อ๋ออย่างนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะประเมินในหัวข้อบุคลิกลักษณะของผู้พูดด้วยนะคะ ควรจะกำหนดน้ำหนักเพียงแค่สักสองคะแนนก็พอนะคะ อย่างคะแนนสองคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นคะแนนที่ดีนะคะ อยู่ในระดับที่ดี มีปฏิสันถารกับผู้ฟัง มีสบตาผู้ฟังเป็นระยะยิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนอีกคะแนนหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ในระดับพอใช้ มีปฏิมีมีปฏิสันถารกับผู้ฟัง แล้วก็มีสบตาผู้ฟังบ้างนะคะ เอาแค่สองระดับนะคะ คือดีกับพอใช้ก็พอนะคะ
ค่ะสรุปว่าเราจะกำหนดคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนนะคะ ให้หัวข้อการให้คะแนนทุกท่านว่าเหมาะสมถูกต้องชัดเจนดีหรือยังคะที่เราได้นำเสนอกันมา
ค่ะก็เหมาะสมดีค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแบบประเมินชุดนี้ไปหาประสิทธิภาพตามขั้นตอนต่อไป ดิฉันขอมอบหมายให้คุณครูฝนนะคะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ ดิฉันขอปิดการประชุมค่ะ